สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ ชายหาดนะคะทุกคนชายหาดของ เมืองมอนทานะคะ อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อน แต่ว่า <laughs> ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมานะคะ ก็เลยมาถ่ายแค่วิดีโอแล้วมาอาบแดด นะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะคะ เป็นหาดที่สวยงามแห่งหนึ่งของเมืองมอนทานะคะทุกคน ชมกันนะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 17 องศานะคะวันนี้ ช่วงนี้ก็เป็นฤดู หนาวนะคะฤดูหนาวของเมืองนะคะ แต่ก็ ยังร้อนอยู่นะคะทุกคนยังร้อนอยู่ ยังมีผู้คนไปเล่นน้ำนะคะในทะเลเนาะ วัยรุ่นวัยรุ่นนอนหาบแดดนะคะทุกคน พวกเราไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำกันมาเนาะ บรรยากาศชายหาดทองนะคะ เมืองมอทาเนาะ ผู้คนก็ยังเดินเล่นน้ำอยู่นะคะ แต่ว่า สำหรับพวกเราแล้วก็หนาวอยู่นะ 17 องศานะคะ รอปรุนจ้ะ นี่ค่ะบรรยากาศหน้าหาดของเรานะคะทุกคน ชมบรรยากาศรอบๆนะ เนี่ยแต่พอลมพัดมาก็หนาวอยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะฝากทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะชายหาดทองของมอนทานะคะ Golden Beach นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนก็ ไม่รู้ว่าจะพาไปเที่ยวไหน แต่ก็จะพยายามพาไปนะคะ